แตงโม เขาเรียกว่าอะไรคะ
ผู้ใหญ่
แตงโมผลใหญ่ๆ แล้วอันนั้นอะไร
บอบบี
สตรอ้เบอรี่ แล้วอันนี้อะไรคะ
ออชีปิน
<laughs> เพลงอะลูก
เพลง
เพลง แล้วอันนี้อะไรคะ นี่อะไร
บานาน่า
banana อุ้ยเก่งๆ
ที่ชอบกิน
ใครชอบกิน ใครชอบกิน banana
ข้าวโพด
เออ ข้าวโพด อันไหนคือข้าวโพด ไหนชี้ข้าวโพดให้แม่ดู เออ อันนั้นข้าวโพด อันไหนแอป แอปอะไร
ข้าว
ไหนชี้ให้แม่ดูก่อน โอเค good job ไหนอีก ไหนบรอกโคลี ไหนชี้บรอกโคลีให้แม่ดูก่อน ไม่ใช่ อันนั้นผักกาดหอม เอาใหม่ โอเค good job เขาเรียกอะไรนะ
หอม
ผักกาดหอม และอันนี้เขาเรียกอะไร อันนี้ อันนี้ อันนี้
มันคือ
มังคุด <laughs> มังคุด อันนี้ล่ะ
คืออะไร
correct
อันนี้
อัน อันนี้อะไร
อันนี้มะขาม
อันนี้อะไร
ข้าวโพด
ข้าวโพด อันนั้นอะไร รู้จักไหม
รู้จัก
รู้จัก เก่งๆ